นี่เรามาอยู่หลังเวทีรัชดาลัยเธียเตอร์ของ ทีมลอดลายมังกรเขาบอกว่าดีใจมากเพราะว่าเขาให้เราได้มีโอกาสมาทัวร์เจอแบงค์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  มาทักทายไลฟ์หน่อยมาเปิดนะประเดิมนะพี่มาประเดิมพระเอกหน่อยลอดลายมังกรนี่เราไม่ได้เล่นมากี่อาทิตย์แล้วนะ
โอ้ยเดือนกว่านะเดือนกว่า
เดือนกว่าเออ
เดือนกว่า
ชอบอะไรมากที่สุดในเรื่องนี้
เรื่องที่ผมเล่นแล้วเนี่ยถามทุกคนก็ได้
เออ
เปลี่ยนความคิดไปหน่อยเปลี่ยนชีวิตเลย
อืม อืม
ทั้งเรื่องคุณธรรมความดีซึ่งทุกคนมีแล้วแหละแต่ว่าเรื่องจะขยี้มันจะมันจะย้ำไปว่า
เออ เออ
เฮ้ยเราทำดีพอแล้วหรือยังวันเนี้ย
อืม
มันเราเราเราว่าเราไปไปถึงคำว่าคุณธรรมและความกตัญญูความซื่อสัตย์ได้มากกว่านี้
อืม มันมีมันมีสกอร์ไหมลอดลายมังกรมีไหมลอดลายมังกร
ไม่ไม่มีขนาดนั้นครับ
ไม่มีไม่มีไม่มีเพลงชื่อลอดลายมังกรเหรอ
ไม่มีไม่มีครับก็จะมีเพลงแต่
กูดูว่ากูจะได้มาดูเพลงลอดลายมังกรไม่มีเหรอ
มันจะเป็นเพลงตีเพลงของแต่ละตัวละครมากกว่า
ร้องยังไงของคุณ
อย่างเอ่อ คุณธรรมคือคุณความดีสิ่งที่ฉันยึดมั่นอย่างนี้ครับ
อุ้ยบรอดเวย์แล้วนะ
ใช่ก็เป็นอย่างนั้น
ไม่ต้องเป็นร็อกเกอร์แล้วนะเป็นไปไปเดี๋ยวไปนิวยอร์กต่อเลยนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่เดี๋ยวไปต่อเลย
ห้องคุณเป็นห้องเดี่ยวป่ะ
ห้องเดียวครับห้องเดียว
ขอดูห้องนิดนึงได้ไหมมามา มาดูห้อง
เขาไปติดไมค์
รู้รู้รู้ อ่ะ อ๋อมีห้องส่วนตัวอ๋อ นี่นี่นี่แล้วแล้วดีกว่าอย่าแต่งหน้าเองเหรอหรือว่าอะไร
เราก็จะ อันนี้ก็คือรอยสักไม่มีแล้วลบออก
แต่งเอง
ใช่ครับแต่งเอง
ต้องต้องทำเองแล้วหน้าล่ะ
หน้าไม่แต่งอยู่แล้วฮะแต่งไม่ได้เพราะว่าวิ่งทั้งเรื่องแล้วเหงื่อมันไหลตลอด
เพราะว่า อ๋อคุณเลือกได้ว่าคุณไม่แต่ง
ก็เลยก็ก็ไม่แต่งดีกว่า
แล้วนี่กำลังจะไปทำอะไร
กำลังจะไป
ติดไวเลส
ไหว้ไหว้พระติดไวเลสแล้วก็กลับมาใส่วิก
แล้วแล้วก็
ใส่วิก
ใส่เอง
ใส่ก็เนี่ยมีคนมีคนช่วยใส่
แล้วก็ขึ้นไปเล่นต่อเลย
ติดหนวดใช่แล้วก็เล่นต่อ
นี่เราถ่ายทอดสดจากหลังเมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์เดี๋ยวให้คุณไปไปใส่วิกเลยเดี๋ยวเจอกันนะครับเอาล่ะพี่หนุ่ยเราไปไหนกันต่อดีห้องไหน
โอเคครับ
นี่ห้องพี่นกจ้ะ
นกเดี๋ยวเราเจอนกสินใจ นะฮะ ใครเคยเห็นบ้างเบื้องหลัง ห้องของนะฮะรัชดาลัย สินใจหงไทยตึ้งตึ้งตึ้ง คุณรู้ไหม สินใจหงไทย
อุ้ยสวัสดีค่ะ สิใจของไทย
พระ ของอะไร และการแปลงเป็นสินใจหงไทยเพราะมัน นี่สินใจเป็นพาณิชย์
สวัสดีค่ะ
ห้องห้องพี่ก็พอดิบพอดี
ค่ะ สบายสบาย
ไม่ได้ใหญ่เกินไม่ได้เล็กเกิน
ค่ะไม่ใหญ่กว่าใหญ่กว่านี้ไม่ได้ค่ะ
นี่ อันนี้อันนี้คือพร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว
แต่ขอปิดประตูนิดหนึ่งนะฮะเสียงทีมดังมากพี่หนุ่ย
พร้อมพร้อมค่ะ ค่ะ
เราไม่เคยไลฟ์มาหลังเวทีมาก่อนและและแล้วลายมังกรเนี่ยกำลังจะกลับมาพี่บอยก็บอกวูดดี้บอกวูดดี้มาสิมาไลฟ์เออจะได้เห็นบรรยากาศ
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
นี่อีกครึ่งชั่วโมงจะเล่น
ค่ะ
ตอนนี้เราต้องทำอะไรบ้าง
ก็วอร์มเสร็จหมดแล้วก็ตอนนี้ก็คงสมาธิทบทวนดูว่าเออมีอะไรที่เราจะต้องนั่นเราเริ่มต้นอะไรจบยังไงอะไรเงี้ย
อืม ครับ ครับ อันนี้ไฟหรือหูดครับพี่ดอกคือมันคืออะไร
อันนี้เป็นสิวค่ะ
คนที่เขาไม่ get ไงเขาจะงงว่าทำไมนักแสดงละครเวที
ทุกคนมีอะไรอยู่ตรงหน้าผาก
มีเม็ดมันมันคือ
มันคือไมโครโฟนค่ะมันคือไมค์เป็นแบบ
ครับ ให้เข้าไปดูใกล้ๆ แล้วมันจะเลื้อยไปตรงไหนพี่นก
เราจะร้องเพลงมันจะ ที่ทุกทุกชีวิต
เรามันเลื้อยมาข้างหลัง
ใช
แล้วมันก็ลงมาเป็นแพ็กอยู่ตรงนี้
่ ใช่อยู่ตรงนี้เหมือนแบบถ้าเล่นละครก็มี wireless อะค่ะแต่ว่าอันนี้จะเล็กๆหน่อย
ครับแล้วพี่นกต้องต้องต้องเขาเรียกอะไรนะต้องแต่งหน้าเองป่ะฮะ
ค่ะ อ๋อไม่ค่ะมีช่างค่ะ
อ๋อเพราะอย่างแบงค์เขาบอกเขาต้องแต่งเติมเองอะไรเขา
อ๋อ เขาเพราะผู้ชายไม่ต้อง makeup อะไรเยอะเพียงแต่ว่าตรงผิวตรงเขาต้องใส่วิกเองอะไรเองนะคะเขาขอทำเองดีกว่าเขาถนัด
เออ เออ นี่คือละครเพลงเรื่องที่ที่เท่าไหร่แล้วพี่
เรื่องที่สาม สี่หรอ
ได้ข่าวว่าแรปด้วย
ฮะ
เดี๋ยววันนี้ผมจะดูไม่มีแรป
อ๋อยังไม่เคยดู
ไม่ แล้วให้อ้วกดูหน่อยนิดนึง
ไม่ไล่
นิดนึงนิด
ไม่ไล่ไม่ไล่
นึง
จะมาดูศพ
แต่คงบอกว่าสินใจ พานี่ดีมากๆเลย
ไม่ไล่ไม่ไล่หรือจะไม่มีวันเห็นอ้วนเล่งอะไรข้างนอกเด็ดขาด
และไลฟ์ก็ไม่มีให้
ไม่
ในเทปไม่มีต้องต้องมาดูเอง
ไม่ ต้องมาดูเอง
นะครับเดี๋ยวผมไปทัวร์ต่อนะพี่
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ผมจะนั่งอยู่
ขอให้สนุก
ผมจะนั่งอยู่
กรี๊ดเลยนะ ชอบกรี๊ด ให้ฟังตีไม่รู้เรื่องไปเลย
ตอนพี่ ตอน ต่อ
เอามาเลย ตัวกันเองก็ต้อง
นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าไอโอเวอร์เนี่ยพี่จะไม่แบบงงนะ
ไม่งง
ไม่
เลย
โอเคเดี๋ยวเจอกัน
ขอบคุณค่ะ
เขาขอแล้วนะเดี๋ยวคุณจะจัดไป
สั่งไหม
ลูกว่า ปุยฝ้ายจิ๊บและดาว ตกใจแล้วก็ สบายดี
ดีค่ะสบายดีค่ะสบายดี
สบายดีค่ะ
เมื่อกี้เจอแบงค์พี่นึกว่าเพลงพี่
ค่ะ
ค่ะ
นึกว่าเรื่องนี้มันจะมีเพลงลอดลอยมังกร กร
เชิญพี่วูดดี้เล่นกับเรา
ใช่เชิญพี่วูดดี้ค่ะ
เดาว่าน่าจะได้ค่ะ
เล่นบทอะไรดีอะ
เล่นเป็นบทอะไรดี เป็นมังกร
เป็นมังกรเออว่ะ
เล่นละครเวทีไม่ใช่เหรอคะ
โอ้ยนานมากแล้วนานมากแล้ว
น่าจะนานแล้ว ไม่ใช่
ไม่ใช่เรื่องแรกของ Exact เลย
ใช่ใช่
ชื่อว่าวิมานเมือง
อ๋อ
เราคือรุ่นแรกนะคะ
อ๋อ
มาดูนะคะ
หมายที่ผีมีหูดบนหัวแบบ ใช้ใช้ไวเลสติดอย่างนี้
อ๋อเหรอติดตรงเสื้อเหรอ
อ่า ดุมครับดุมดุมฝากอ่านคอมเมนต์ด้วยนะเพราะว่าพี่ไม่มีมือถือนะครับฝากแชร์ด้วยนี่เรากำลังอยู่หลังเมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์ไม่เคยไลฟ์มาก่อนหลังเวที
ค่ะ
แบบนี้ก่อนโชว์แล้วเดี๋ยวพอโชว์จบวูดดี้ก็จะนั่งดูอยากดูสินใจแรปอ่ะ
โอ้โหรับรอง
ต้องดู
คือยังไงมันคือยังไงอ่ะ
ต้องดู
พี่วูดดี้ต้องดูค่ะ
ประมาณสามหน้ากระดาษอะสำหรับเพลงของพี่นกอะ
โอเค
ใช่
อ่ะสี่สาวไลฟ์ไลฟ์เขาเรียกร้องประสานประสานประสานสักท่อนหนึ่งของเพลงอะไรก็ได้ไหม
เขาเรียกเพลงเปิดตัว สวัสดีค่ะ เพลงอะไรดีอะ
อาจจะไม่ได้เคยเจอกันแต่ว่า สักนิดหนึ่ง
เพลงลา
เพลงธีมไงเพลงธีม
ลาไม่ได้ร้อง
เหรอ
เราลองลองอ่าสามคนได้เดี๋ยวเราเดี๋ยวเรามุดมุดไป
โอเค
ครอบครัวเหรอ
ตรงตรงลาลาลา
ได้เวลา
อ่า
ได้เวลาต้องลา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  ลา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  ลาลา
นี่
ค่ะ
อันนี้ warm หรือร้องฮะหรือยังไงฮะ
อันนี้มันมีอยู่ในในท่อนหนึ่งของเพลงอยู่อยู่ในซีนหนึ่ง
อ๋อ คนมาดูก่อนหน้านี้ชอบมากนี่หายไปตั้งเดือนหนึ่งใช่ไหม
ใช่
เออหายไปอะไรไปไปไปพักหรือว่าไปอะไร
เราหายไปแบบว่าช่วงปีใหม่
ครับ
ช่วงปีใหม่ก็ปล่อยให้ประชาชนไปเที่ยวพักผ่อน
อ่า
พวกเราก็ไปพักผ่อนแล้วเราก็กลับมาบ่มกันใหม่ค่ะ
เล่นกี่รอบเนี่ย
เล่นเอ่ออีกทีนึงก็
ตอนนี้เรามีถึง
ตอนนี้ถึงสิบเก้ากุมภา
โอ้โห
ใช่
ไม่ต้องไม่ต้องทำอะไรเลยเล่นอย่างเดียวเลย
ใช่
เออ
นี่ถ้าต่ออีกสักร้อยรอบหนูก็อยู่
เดี๋ยวก่อนทำไมเราต้องเอาฟอยล์ห่อไม้อะเพราะอะไร
ค่ะ เพราะว่าเราทำผมมันจะมีสเปรย์มีแป้ง
อ๋อแล้วเดี๋ยวพอขึ้นเวทีค่อยเอาออก
เพราะว่าเราไม่มีปัญญาจ่ายค่าไมค์ถ้ามันเสียไป
อ๋อเขาปรับเหรอฮะ
แพงมากค่ะ
เขาปรับคุณเลยเหรอ
ปรับค่ะ เห็นอย่างนี้เขาปรับนะคะ
อืม
ก็เลย
เราต้องรักไมค์ยิ่งชีพ
ของเราไม่ได้ใส่เพราะว่าเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว
นี่แต่ละคนก็จะมีกระจกของตัวเอง
ใช่
ไม่แย่งกันเนาะ
เขาก็จะแบ่งแบ่งแบ่งเอาไว้ค่ะก็จะ
จริงๆเนี่ยสินใจของไทยเป่งพาณิชย์เนี่ยเขาก็มีห้องเดี่ยวทำไมเราไม่ขอห้องเดี่ยวบ้างอะ
เออพอดีว่า
เรายังเด็กวัยรุ่น
เรายังเด็กค่ะ เราไม่กล้า เราไม่กล้าขอ
เรื่องของเรื่องคือบุญบารมี
บารมีไม่ถึง
เราเราเบ่งไม่ได้ใช่ไหมพี่บอยไหมฮะ
เบ่งเบ่งขี้
เบ่งขี้อย่างเดียวเบ่งอย่างอื่นเบ่งไม่ได้
ไม่ได้ค่ะ
เดี๋ยวพี่จะนั่งอยู่แถวที่ห้า
ได้
แล้วพี่จะจ้องมองคุณแล้ว
โอเค
แล้วถ้าคุณออกมาพี่จะแบบกรี๊ดดังๆได้ไหม
ได้
ไม่เสียสมาธินะ
ไม่เสีย
สินใจบอกว่ากรี๊ดดังๆเลยเดี๋ยวฉันจะฉันจะด่า
พี่วูดดี้พี่วูดดี้ไม่ต้องตั้งอกตั้งใจที่จะกรี๊ดแต่พอพี่นกร้องจบปุ๊บ
พี่จะกรี๊ดเอง
พี่จะกรี๊ดเอง
ใช่
พูดซะ
พี่จะกรี๊ดแล้ว
ต้องกรี๊ดแน่นอน
พี่วูดดี้
เดี๋ยวเราแอบไลฟ์เลยถึงแม้เขาไม่ให้นะ
พี่วูดดี้
แอบไลฟ์นะ
พี่จะต้องกรี๊ดซีนที่หนูอยู่กับพี่นก
เออใช่
เหรอ
พี่จะ
จะแลกลิ้นกันหรือยังไง
ไม่แลก
โอเคไม่ใช่
ไม่แลกเลน
เดี๋ยวพี่จะดูเดี๋ยวพี่จะดูอีกกี่นาทีเริ่มครับนี่
อ่าอีก
ประมาณสิบนาที
สิบนาทีไม่เกินไม่เกิน
อีกยี่สิบนาทีค่ะ
แล้วเริ่มเป๊ะเลยป่ะฮะ
เป๊ะ
เริ่มเป๊ะค่ะ
ละครเวทีไม่มีแบบเอออุ้ยอุ้ยคนคนนี้เข้ามาสาย delay ให้นิดนึง
ไม่ได้ค่ะไม่ได้
จะต้องรออยู่
พี่วูดดี้มา late รอเขาหน่อยไม่มี
พี่วูดดี้มาดูข้างหลังค่ะ
อ่าโอเคจ้ะโอเคเดี๋ยวเจอกันนะครับ ห้องต่อไป นี่ใครเอ่ยปอปอกับกั้ง ค่ะอ่า Kangsom กับกั้งใช่ไหมใครที่เป็นแฟนคลับ Kangsom กับกั้ง แชร์ไลฟ์นี้ด่วน เพราะว่าเราจะได้เห็น ดาราศิลปินที่คุณรักมาก แล้วเดี๋ยวเราจะหอมแก้มจูบแทนทุกคนนะครับ ไม่ต้องห่วง ฮัลโหลปอสวัสดีครับนี่น้องปอปออยู่คนเดียวเหรอฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม อยู่กับนี่เลยครับผม
เอ้
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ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 
ยสวัสดีครับนี่ Kangsom กับก้างอยู่นี่สบายดีสบายดี
สวัสดีครับสวัสดีครับสบายดี
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
นี่กำลังจะปอมานี่ปอมานี่
สบายดี มานี่
อ่าไม่ก่อน
จะได้จะได้เคลียร์
มานี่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 
ไม่ก่อน
เชิญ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 
เออ
นี่เรากำลัง
วันนี้พี่วูดดี้มาดูใช่ไหมฮะ
วันนี้มาดูเป็นครั้งแรก
โอ้ยครั้งแรก
บอกพี่สิพี่ต้องเตรียมใจยังไงบ้างกับกับไก่
เตรียมทิชชู่
ลอด
ทิชชู่
มา
ลายมังกร
ไหมอะครับทิชชู่ไหมอะ
ไม่มีเอามาทำอะไร
ทิชชู่ไม่มีอืม
พี่ไม่ใช่น้ำตาตื้นขนาดนั้นไม่ใช่
เออ
โอ้
น้ำลายน้ำลายน้ำลายหก
ย
พี่อยากพี่อยากจะดูพี่อยากจะดูสินใจแล้วมันเป็นยังไงอ่ะ
น้ำลายน้ำลายพวกเราอะ โอ้โห
โอ้
มันคือยังไงมันคือยังไง
เร็วเร็วมากร้องเร็วมาก
โอ้ หูดับตับไหม้เลยฮะคือ
ใช่
คือมีซับก็อ่านไม่ทันครับ
ครับ
อ่ะแน่นอน
ประมาณสิบนาทีพี่นกพูดอยู่คนเดียวฮะ
เออ
พูดทั้งพูดทั้งร้องทั้งพูดทั้งร้องอยู่คนเดียวบนเวที
มีเพลงที่สามคนร้องด้วยกันไหมมีไหม
ไม่มี
ฝากปิดประตูด้วยนะครับผมเอาไม่ได้ใช่ไหม
ไม่มี
เดี๋ยวเสียงมันก้องพี่
อ๋ออ๋อเดี๋ยวเสียงมันก้องอ๋อโทษที
อ๋อ เราจะค่อนข้างเหมือนคนละ gen กันจะไม่เจอกัน
อ่ะอ่ะ นี่คือแยกกันคนละเจน
คือสองคนนี้ก็เจนเดียวกัน
ครับนี่ gen เดียวกัน
เจนเดียวกัน
ของผมจะเป็น
ดูจากการแต่งตัวคือคือยุค sixty
ประ
ประมาณนั้นป่ะ
อ่าประมาณนั้นครับ
ครับ sixty
อ่า
late นิดหน่อย
seventy
ของผมไม่ได้จะแปลกนึงว่าผมต้องออกไปเชิดมังกรก่อน
อันนี้คือชุดด้านใน
อ่า
อันนี้คือชุดเชิดมังกรนะ
คือ
อ่า
ครับ
เชิด
อ่า
จะเป็นชุดเชิดมังกร
มังกร
อ่า
คือเป็นนักแสดงด้วยแล้วก็ไปเชิดมังกรในเรื่องด้วย
ใช่
เออนี่แฟนคลับสามคนนี้ฝากแชร์ไลฟ์นิดหนึ่งเพราะคนบอกว่าอยากให้มาหลังเวทีลอดลายมังกรจริงๆนะครับ
ครับผม
ถูกต้องครับ
ร้องสักท่อนหนึ่งให้พี่ฟังได้ไหม
ของก้างมันเป็นเพลงเล่าเรื่องถ้าก้างเล่าไปมันเหมือน
อ่า
spoil จริงๆอ่ะผ่าน
อ่ะผ่านโอเค
อ๋อเหรอ
อันนี้อันนี้อันนี้ก็ spoil เหมือนกันแล้วเนี่ย
อ่ะที่ปอ
ไม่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  spoil เพลงโซโล่ไหม
อันนี้ได้อันนี้ได้อันนี้ได้ เพลงโซโล่ได้อ่ะ
ท่อนฮุกท่อนฮุก
อ้าวสั้นๆแล้วกัน
อ่า
เขินเหมือนกันนะเนี่ย
มึงอายอะไรเล่นมากี่รอบแล้ว
หากทำดีไม่ได้ดีจะทำดีไปเพื่ออะไร ทำไปแล้วสุดท้ายได้ความปวดใจ กลับคืนมาประมาณนี้ด้วย
โอเค
เออ
เขินอะ
ทำไมฟันขาวมากไปฟอกมาหรือเปล่า
อะไรนะฮะไม่ได้ฟอก
ฟันทำไมขาวฮะขาวมากเลยตั้งแต่สัมภาษณ์คนมาฟันคุณขาวที่สุดเลย
ขาวเหรอฮะ จริงไหมฮะไม่เคยฟอก
เออ
เออ
เลยมีคนบอกฟันผมเหลืองด้วยให้ไปฟอก
ขาวขาวขาวเออขาวขาวอ่ะของเราสักท่อนหนึ่ง
จริงไหมเนี่ย
ครับผม
อันนี้ได้ละ
อ่าเสียงส้ม
เกิดมาเป็นคนจริงต้องฝันให้ยิ่งใหญ่ จะต้องได้ดังใจ ไม่ว่าดีและร้ายทำได้ทุกๆอย่างจะยากเย็นสักแค่ไหน ไม่มีคำว่าแพ้ ฉันไม่เคยพ่าย ไม่เคยเดินตามใครสูงสุด ขอบฟ้ามีไว้ให้เราท้าทาย
อันนี้นี่คือ lip sync ถูกไหมครับ
ไม่ lip sync ไม่ lip
เออ
อ๋อ
เฮ้ยร้องสดครับผม lip sync นะ
ร้องสดเพราะมาก
พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น
เพราะว่าถ้าแพนลงมาจะเห็นว่าเปิดอยู่
อะไรละอะไรละ
เออเปิดลำโพง
เสียงอยู่ข้างล่าง
เมื่อกี้เสียงออกจากลำโพงนะครับผม
เสียงออกจากลำโพง
ละครเวที lip sync ไม่ได้ใช่ไหม
ดิสไม่ได้ครับ
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ครับ
เออต้องร้องสดเลย
ไม่ได้ครับต้องร้องสดครับ
แต่ละ feel แต่ละตอนไม่เหมือนกัน
ไม่ แต่ แต่ละรอบมันก็จะไม่เหมือนกันครับ
แต่ละรอบไม่เหมือนกัน
ก็ตอนแรกที่มาพี่ get ว่ามันต้องมีเพลงลอดลายมังกรไงลอดลายมังกรลอดลายมังก
ไม่มีครับผม
ร ไม่มีเลยเหรอ
ไม่มีไม่มีครับ
ไม่มีคำว่ามังกรเลย
กูตั้งใจมากเลยนะมาฟังเพลงลอดลายมังกรไม่มี
ไม่มีครับ
ลอดลายมังก
เดี๋ยวเรา
โอ้เรื่องเรื่องต่อไป
เราจะให้พี่บอยทำให้พี่วู้ดดี้ร้องประกอบ
ใช่แล้วก็ฝาก
จริงจริงๆอะจริงๆพี่ต้องเล่นบทพวกคุณนะพี่ไม่ว่างนะ
เอา
เออพี่ก็เลยบอกว่าไปเอาเด็กพวกนี้มาเล่นดีกว่าเออ
ขอบคุณนะครับจะได้เล่นเลย
นี่เต็มที่นะพี่จะนั่งอยู่แถวห้า
ได้ครับ
ได้เลยครับ
แล้วเดี๋ยวพอคุณออกมาพี่จะกรี๊ดดังมากเลย
โอ้
ได้ครับ
อยากกินเลย
อย่าอย่าเสียสมาธินะเออแล้วเดี๋ยวเราพอตอนจบเราจะมาไลฟ์อีกรอบหนึ่ง
ได้ครับได้ครับ โอเค
ได้
อ๋อโอเค
ยินดีครับ
แล้วคุยกันบนเวทีนะครับบ๊ายบายโชค
โอเคสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับพี่วู้ดดี้
ดีครับ โชคดีครับ
ซื้อบัตรด้วยนะครับใครยังไม่ซื้อบัตร
อ่ะอัปโปรโมทหน่อยสิเชิญเชิญเชิญ
ซื้อบัตรได้แล้วไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขา
ครับผม ทุกสาขาตอนนี้เราจะเล่นถึงวันที่
ตอนนี้มีโปรโมชั่นด้วย
ถูกต้องเล่นถึงวันที่เท่าไหร่ครับ
ถึงวันที่อ่าช่วง
สิบเก้า กุมภาพันธ์
สิบห้ากุมภา
ครับผมยังไงก็อยากจะให้ฝากให้ทุกคนได้ดูกันเพราะว่าเป็นเรื่องที่ดูแล้วต้องได้ความเขาเรียกว่าความคิดดีๆกลับไปแน่นอน
ใช่ครับผม
ถูกต้องครับผมฝาก
ครับผม
อย่าลังเลอย่า
ด้วยครับ
ครับ
ลังเลคุ้มแน่นอน
ครับผม
เดี๋ยวเรามาไลฟ์อีกทีตอนประมาณสี่ทุ่มกับพวกเขาเหล่านี้แล้วเดี๋ยวเจอกันครับเฮ้ย
เย้
thank you นะครับสวัสดีครับ
ครับผมขอบคุณครับพี่วู้ดดี้
ปิดเลยปิดเลย